มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องคอมเมนต์แฟนลูกยางเวียดนาม หลังเห็นสาวไทยชนะสาวจีน คว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับความเคลื่อนไหวหลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชนะจีนไป สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อสิบสี่ คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จนะคะ และเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สามของพวกเธอค่ะ โดยหลังจากคว้าแชมป์ของทีมชาติไทย แฟนลูกยางเวียดนามได้ออกมาคอมเมนต์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย มีทั้งชื่นชมทีมไทยแล้วก็แซะทีมไทยว่าเอาชนะจีนชุด ซี และดูเหมือนว่าจีนจะเล่นไม่เต็มที่กับไทย ต่างจากตอนที่เจอกับเวียดนามค่ะ โดยมีข้อความบอกว่ายินดีกับทีมชาติไทย ที่เอาชนะทีมจีนชุด ซี ได้นะ ฉันโกรธมาก ฉันดูแล้วฉันคิดว่าจีนเล่นแตกต่างไปจากที่เล่นกับเวียดนาม เหมือนว่าพวกเขาไม่เต็มที่ ทีมจีนใจไม่สู้เท่าทีมไทย จีนเล่นช้ากว่าทีมไทยเยอะมาก ฉันเห็นทีมไทยเล่นด้วยอารมณ์ร่วมกับเกมที่สูงมาก ส่องคอมเมนต์แฟนลูกยางเวียดนามหลังเห็นสาวไทยชนะสาวจีนคว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ